โน่โน่โน่ดูนะโน่
หัวขาสูง แตกไปหน่อย ดูที่โอโมโต้
เฮ้ยดีไหม เอาตักตักปลาก่อน ใหญ่ไหมนะ
หกสาม
เฮ้ยดีดี ได้ไหมเออ
ตามมาด้วยแสงตะวัน
ได้ไหม เอาอยู่ข้างนอก ยังไง กักเหรอ เฮ้ยมันจะใหญ่
อีกยี่สิบนาทีนะครับ
พี่ขวาตัวนะครับตีหมายร้อยสายผมหน่อยนะ ขวาตัวนะพี่นะขวากลางบ่อนะครับขวากลางบ่อเด้อโอ้ยโทษทีครับ กลับซ้ายแล้ว ขวาตัวนะพี่นะขวาตัวนะครับตามฝูงนะพี่นะขวาตามฝูงตัวนะครับปลาขวานะ
โอ้สาม หกสามศูนย์
ขวากลางบ่อนะครับ
ดูตัวเล็กแบบท้องอ่ะเกิดไม่เห็นนะ
ขวากลางบ่อแล้วป่านะ
ไอ้พวกเนี้ยนะ แดกกี่ทีก็แดก
ช้าไปหนึ่งตัว อ่า
เอาแดกก็แดกไม่แดก
ใหญ่โอมบอกให้ไปมันจะไปหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุน แต่ว่า เหลือเวลาเหลือน้อยยังหมุนไปหมุนมาจนหมุนก็รีบไปรีบมา
ปลากลับซ้ายนะครับปลากลับซ้ายนะปลากลับซ้ายนะ
กลับเยอะไหม ไม่ทันแล้ว
โทษทีนะทูนโทษทีนะโดนโทษทีนะครับมาเที่ยวโทษทีนะครับ
สบายเลยครับ
มาทูนโทษทีนะโดนโทษทีนะ
ไปเลยเลยเลยข้ามรถ
โดนนะพี่โดนโทษทีนะครับมาซ้ายเด้อ มาทูนกลับละข้ามแล้ว โทษทีนะครับเยอะตีใหม่โทษทีนะครับ
ไอ้เชิดยกคันนิดๆนะปลามันกลับไปนะเห็นสายเขาปะ
เดี๋ยวผมกดนะ โอ้สายจมเลยว่ะ โทษทีครับนะ